มื้อนี้อายจะทำเมนูป่นเห็ดร่มพาพี่น้องกินนะจ๊ะเหลือส่ำนี้พี่น้องจ๋าถึกแมงกิน อันนี้ก็จะเป็นเห็ด หน้าแรกหรือเห็ดตะไคร้นะจ๊ะนะเดี๋ยวอายจะเอามาจี่ในกระทะนะคะเนาะ ใส่พริกขั่วกระเทียมหอมลงไปจ้ะ เมนูวันนี้ชื่อว่าเมนูป่นเห็ดสองดอก ใส่เห็ดลงไป ปลาลงไป ปลาแซลมอน จะได้อร่อยๆเนาะ บดค่ะ อาชิบให้มันแตกหลายได้จ้าเด้อ ชูรส น้ำปลาปลาร้าจ้ะ มะนาวค่ะ ชิมค่ะ อร่อยแล้ว ไอ้บ่มีหอมไทยใส่หอมฝรั่ง เสร็จค่ะ ง่ายๆ อร่อยมาก ป่นเห็ดร่ม ใส่ปลาแซลมอน พร้อมเสิร์ฟค่ะ พี่น้องจ๋ามาได้จะเด้อมากินข้าวนำอายบัดนี้ นี่เป็นผักโขมที่อายไปหามาจ้ะ กับถั่วหวาน แล้วก็สะเดา สะเดาอยู่ตรงนี้ ตรงนี้ สวัสดีค่ะพี่น้องจ๋ามากินข้าวเที่ยงนำอายเด้อจ้ะเด้อแรกๆว่าจะไป คัดหน้าคัดสีสวีวัน หิว พี่น้องมากินมาข้าวเหนียวฮ้อนๆจ้ะ เบิ่งนี่ใส่ปลาแซลมอน เห็ดสองดอก ไข่พร้อม ผักโขม มีแก่นตะวันพี่น้อง มาเด้อจ้ะเด้อมากินข้าวนำอายบ่แซ่บไปแซ่บแซ่บพี่น้อง อือหือ ตอนหิวข้าวกินหยังก็แซ่บ แมงวัน แก่นตะวัน เอาข้าวเหนียวไว้ข้างใต้ได้จ้ะ แล้วกินข้าวเหนียวผู้เดียว เพื่อไอเซดกินให้เป็นอย่างแล้ว เกือบบ่ายโมง แก้ว เว้ย แดดดีดีมันเนี่ย หอม คำใหญ่ๆ ผักโขมอันนี้ก็ จะออก ขมนิดๆเนาะ ผักโขมทะเลมันก็จะนัวๆเนาะมันจะเค็ม เห็ดลมชุบแป้งทอดก็แซ่บจ้ะ หืน ออกดัง ผักลวก ลืมสะเดา สะเดา ทุกอย่างที่หามากินมื้อนี้ ขาดแต่สาหร่าย หม่อมเข้าไป กินจ้ะ สะเดา มันก็สิบ่ได้รสชาติของเห็ดหลายดอกจ้ะ เพราะว่าเห็ดมันบ่หลายเนาะ สิได้รสชาติของปลามากกว่า มาแล้ว มาไกลคือกัน ใจเย็น มาจากไทย บินมาไกลเลย อิ่มพี่น้อง เพราะว่าเวลาหิว กินแล้วย่ำบ่แหลก บ่ดีเลย อีกอย่างหนึ่งคือมีตัวกวน คาบนี่อิ่มย้อนเห็ดสองดอกเด้อพี่น้องจ้า <laughs> กับไข่เนาะจ้ะนะ ขอบคุณทุกคนหลายๆ เด้อจ้ะเด้อที่มากินข้าวเป็นหมู่ค่ะ ขอบคุณค่ะ